กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูอ้อมนะคะ
ครูเดียค่ะ เด็กๆคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยไข่กันไปแล้วเนาะว่าไข่มีกี่ชนิดและประโยชน์ของไข่มีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำศิลปะจากเปลือกไข่ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูจะพาเด็กๆไปทำอะไร เด็กๆไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย อย่างที่หนึ่งคือดินนะคะ อย่างที่สองคือต้นไม้ค่ะ อย่างที่สามคือเปลือกไข่นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีปากกาเคมีนะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง งั้นเราไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ
เด็กๆนำเปลือกไข่ที่เด็กๆล้างแล้วนะคะ มาวาดรูปลงบนเปลือกไข่ได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ใช้ปากกาเมจิกวาดนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าคุณครูวาดรูปอะไรเอ่ย อ่าเด็กๆพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ แต่เด็กๆจะวาดรูปอะไรนั้นแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ ทำตามจินตนาการตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆได้เลยค่ะ อ่าดูสิคะว่าคุณครูวาดรูปอะไรแล้ว ใส่ต้นเข้าไปค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาวาดรูปต้นไม้ให้เด็กๆได้ดูนะคะ เราวาดกระถางต้นไม้จากเปลือกไข่เป็นรูปต้นไม้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกดอกไม้กันค่ะ เติมผลนิดนึง ผลสีแดงๆเหมือนแอปเปิ้ล อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้หรือเปล่าคะ คุณครูวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะใส่ดินค่ะ ใส่ดินลงไปในเปลือกไข่ เด็กๆต้องค่อยๆใส่นะคะ ระวังเปลือกไข่แตก มาใส่ดินกันเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆใส่ดินลงไปนะคะ อ่าเราใส่ดินลงไปเสร็จแล้วนำต้นไม้มาปลูกได้เลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กระถางต้นไม้จากเปลือกไข่ก็สวยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ดูวิธีทำกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย พอจะทำกันได้ไหมคะเด็กๆ
ค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อมก็ฝากการบ้านให้เด็กๆได้ทำกระถางต้นไม้จากเปลือกไข่นะคะ แบบนี้ ส่งมาทางไลน์ให้ครูอ้อมได้รับชมด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูเดียและครูอ้อมต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย